แห่เชียร์ให้จีบ อั้มพัชราภาลงรูปตัวเอง ไฮโซคนนี้โผล่ชมกลางไอจี ยังคงเป็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักที่แฟนคลับหลายคนต่างเชียร์และลุ้นตามไปด้วยสำหรับคู่ของอั้มพัชราภากับไฮโซนินชนิน ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่สนิทสนิทกันสุดๆ อยู่กลุ่มเดียวกัน มีโมเมนต์ออกมาเมื่อไหร่ต้องจิ้นแล้วจิ้นอีกตลอด อย่างล่าสุดอั้มพัชราภาได้โพสต์ภาพสวยๆของตัวเองลงอินสตาแกรมหลังจากนั้นไฮโซนินได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าสวยสุด งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่ไปกดไลค์สนั่น ไอ จี เลยค่ะ